กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ้อผมคือเก่า เชฟนกแก้วสายฟู้ด การกินบ่เฮ็ดให้จ่อย มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องของเฮานะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งคำพม่า <coughs> เขาฮ้องว่าคำพม่าใหม่นะครับ อันนี้คนไทยเฮ็ดเองนะครับ นายจ้างให้คนไทยเฮ็ดเองนะครับ คำพม่าคนไทยเฮ็ดสามคนนะครับ อยู่ประมาณเกือบ 3 เดือนนะครับ แล้วนะครับ คำพม่านี่ก็ถือว่าใหญ่เติบนะครับ คำนี้ก็เป็นปลูกหมากเล่นนะครับ หรือว่ามะเขือเทศนะครับผม มะเขือเทศนะครับ หมากเล่น อันนี้เป็นหมากเชอรี่หน่วยใหญ่ๆนะครับ อยู่นี่เขาฮ้องหมาก คล้ายๆมะเขือเทศเชอรี่ แต่ว่าหน่วยใหญ่นะครับ เป็นรูปวงรี รูปไข่นะครับ คำนี้พื้นที่ทั้งเบิดก็สิประมาณ โอ้ หลายไร่อยู่ครับ คำพม่าก็เป็นฝีมือคนไทยนะครับ ทั้งเบิดนะครับ เฮ็ดนะครับ เพราะว่าคำพม่าที่เฮ็ดคำแรกหั้นจ้างนะครับ จ้างนะครับ เบิดไปทั้งเบิด 500,000 เชเกลนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 4 ล้านกว่าบาทนะครับ 4 ล้านกว่าบาท เกือบ 5 ล้านนะครับ ที่ว่าจ้างทั้งซื้อเหล็ก ทั้งซื้ออุปกรณ์นะครับ สำหรับคำพม่าคำนี้นะครับ ก็เบิดบ่หลายนะครับ เพราะว่าจ้างลูกน้องก็เป็นรายวันนะครับ มื้อละ 200 เชเกลนะครับ แล้วก็บวกโอทีก็ตกประมาณมื้อละ 2,000 2,000 นิดๆนะครับ 2,500 บาทนะครับ ต่อมื้อนะครับ จ้างลูกน้องอยู่สามคนนะครับ เฮ็ดอยู่ประมาณ 3 เดือนนะครับ ก็ได้คือกันนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ บักเล่นแล้วก็คำพม่านะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นคำพม่า อันนี้เฮ็ดโดยคนไทยนะครับ ลูกน้องเพิ่นนี่แหละ ลูกน้องนายจ้างนี่แหละครับ เพราะว่าจ้างเขาเจ้ามาเฮ็ดคำอันมะเขือสีม่วงนะครับ จ้างเขามาเฮ็ดคำพม่านะครับ ใส่งบประมาณไปทั้งเบิด มันค่อนข้างที่สิแพงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 500,000 นิดๆนะครับ หรือประมาณ 4-5 ล้านบาทนะครับ 4-5 ล้านบาทไทยนะครับ เฮ็ดไอ้คำพม่านะครับ บัดนี้ก็เลยให้ลูกน้องเจ้าของนะครับ มาเฮ็ดเองนะครับ เพราะว่าไปลอกเลียนแบบเลย มาในคำนี้ก็เป็นคำพม่าผ้าเลเซ็ตนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นฤดูหนาวเนาะครับ ก็มุงผ้ายาง แล้วก็อ้อมผ้ายางเบิดนะครับ หายใจแทบสิบ่มีนะครับ การหายใจนะครับ อันนี้ปลูกหมากเล่นนะครับ หรือว่ามะเขือเทศนะครับ นี่พี่น้อง ปลูกได้ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆนี่พี่น้อง ติดดอกละ เผิ้งก็เอามาปล่อยแล้วนี่พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวก็นี่มัดเชือก มื้อนี้มามัดเชือกนะครับ นี่ มัดเชือกพุ้น แรงงานทั้งเบิดก็อยู่พุ้น เห็นบ่ มัดเชือก อันนี้พักเที่ยงนะครับ มัดเชือกแล้วก็สิมาติดกิ๊บ ติดกิ๊บแล้วก็พันยอดนะครับ พี่น้องนี่ ถามว่าฮ้อนบ่นะครับ โอ้ย บอกเลยว่าฮ้อนนะครับ ขนาดอุณหภูมินะครับ ปกติอุณหภูมิข้างนอก มื้อเช้านี้อยู่ที่ 4 องศาเซลเซียสนะครับ เข้ามาอยู่ในก็ประมาณ 43 44 องศานะครับ เข้ามาในคำพม่าคำนี้นะครับ ถามว่าฮ้อนบ่ ก็ฮ้อนนะครับ แต่ออกไปข้างนอกก็หนาวคือเก่านะครับ พี่น้อง หนาวยังหนาวเลยครับ ออกไปข้างนอกนะครับ นี่ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง อันนี้เบิ่งคำพม่าฝีมือคนไทยนะครับ เฮ็ดใหม่ๆก็เบิ่งเอาโลดพี่น้องเพิ่น เบิ่งเสาโลด โอ้ โค้งๆนะครับ นี่ครับ แต่ว่าก็เป็นคำพม่าอยู่นะครับ เฮ็ดได้อยู่นะครับ อันนี้เฮ็ดสามคนนะครับ นี่ บนพื้นที่ทั้งเบิดก็ประมาณ 20-30 ไร่ได้นะครับ พี่น้อง เฮ็ดอยู่สามคนนะครับ จ้างลูกน้อง เฮ็ดอยู่สามคนพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นระบบน้ำ ก๊อกน้ำก็คือเก่านะครับ เป็นระบบน้ำหยดนี่พี่น้อง คำพม่า ถามว่างามบ่ คำพม่า ตั้งเสาก็บ่ค่อยตรงปานใดพี่น้อง เบิ่งพุ้น เสาเอ็นไปเอ็นมานะครับ เพราะว่าเฮ็ดใหม่นะครับ นายจ้างผมก็ โอ้ย ฉลาดคักนะครับ จ้างเขามาแล้วก็ให้ลูกน้องไปเบิ่งนะครับ แล้วให้ลูกน้องเจ้าของผู้ใดพอที่สิเป็นช่างแหน่จักหน่อยก็ให้มาเบิ่งนะครับ เฮ็ดเองขึ้นไปมุงพี่น้อง ความสูงก็อยู่นี่ก็ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ สูงนะครับ คำพม่าคำนี้นะครับ สูงนะครับ ปกติสูงก็สิ 4 เมตร นี่ประมาณ 5 เมตรพุ้นพี่น้อง เบิ่งสูงนะครับ เพราะว่ามันฮ้อนนะครับ นี่ครับ เชือกกะนั้นนะครับ นี่ครับ เฮ็ด เทตอม่อขึ้นมาจังซี่นี่พี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ครับ เทขึ้นมาให้ลูกน้องเจ้าของเฮ็ดนะครับ อันนี้ก็บักเขือเทศนะครับ นี่ครับพี่น้อง ถามว่างามบ่ ก็งามนะครับ อันนี้ก็คือ ในคำพม่าก็ต้องมีตัวผสมเกสรก็คือผึ้งนะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่คือฮังผึ้งนะครับ พี่น้อง เห็นบ่นี่ ผึ้งไว้สำหรับผสมเกสรโดยเฉพาะเลยนะครับ พี่น้อง นี่ นี่ครับ โตก็ประมาณแมงภู่บ้านเฮานะครับ ผึ้งประเทศนี้โตใหญ่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้มันนอนไปต้องบ่ได้ครับ ออกมาตอดก็เจ็บเอื้อนนะครับ ตอดเจ็บคือจั่งผึ้งบ้านเฮาล่ะพี่น้อง นี่ นี่สิปล่อยผึ้งไว้ เป็นย่าน เป็นย่าน เพราะว่าบักเขือเทศเริ่มนี่ครับ บักเลนมันเริ่มเป็นดอกแล้วบ่พี่น้อง ให้ผึ้งมาผสมเกสรนะครับ ตอมนะครับ อันนี้ผึ้งผสมเกสรนี่ เห็นบ่พี่น้อง เรียงลายสายอยู่นะครับ กล่องผึ้ง แต่ว่าโตมันมื้อเช้านี่หลายอยู่ ตอนนี้ไปไสเบิดปุ๊พี่น้อง สงสัยไปหาตอมดอกไม้อยู่ หรือว่าเขาไปอยู่ในฮังมันหนาวนะครับ นี่พี่น้อง นี่ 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 โตมันบินว่อนไปว่อนมาอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ อันนี้ก็คือเชือกที่ใส่มัดนะครับ เชือกนี่ครับ เส้นน้อยๆ แต่ว่า โอ้ย อยากบอกนะครับว่า เส้นน้อยแต่ว่าทนนะครับ ทน บักอย่างทนรับน้ำหนักได้ดีนะครับ เชือกบ้านนี้นะครับ ก็ใส่มัดนะครับ นี่ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง นี่ครับ นี่ครับ นี่บักเลน หรือว่ามะเขือเทศนะครับ ใส่ผึ้งนะครับ ตอมนะครับ เพื่อผสมเกสรนะครับผมนี่ อันนี้ก็คือกาวนะครับ เอาไว้ดักแมลงนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง แมงก็สิมาติดจังซี่นะ เอากาวทานะครับ นายจ้างผมค่อนข้างสิแอนตี้ครับ อันสารเคมีก็บ่ค่อยใส่ปานใดนะครับ สารเคมีนะ ถามว่าใส่บ่ก็ใส่นะครับ ก็บ่คือนายจ้างอื่นนะครับ เดือนหนึ่งก็สิฉีดประมาณเทื่อสองเทื่อนะครับ ปกติบ้านนี้ก็สิฉีดอาทิตย์เลยครับ อาทิตย์หนึ่งสองมื้อสามมื้อ นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ฮังผึ้งพี่น้อง นี่ ผึ้งก็บินว่อนๆๆ เห็นบ่ โตใหญ่นะครับ ผึ้งตัวเท่านิ้วโป้มือนี่นะครับ ผึ้งอยู่นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือฮังผึ้งเพื่อผสมเกสรนะครับ นี่ อันนี้คำพม่า คนไทยเฮ็ดเองนะครับ คำนี้ยังบ่ทันได้ตั้งชื่อนะครับ ปกติเพิ่นสิตั้งชื่อเป็นชื่อลูกสาวเพิ่น คำพม่าอลิลลี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นคำพม่าไทยแลนด์พี่น้อง เพราะว่าคนไทยเฮ็ดเองนะครับ เฮ็ดเองแบบเกือบจกตาอยู่นะครับพี่น้อง เฮ็ดเองแบบทุลักทุเล แต่ว่าก็ได้อยู่ ก็สวยงามอยู่นะครับพี่น้องนี่ เพราะว่าคนยิวเพิ่นค่อนข้างที่สิหัวดีนะครับพี่น้อง ฉลาดละไปพี่น้อง นี่ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ รัฐบาลเพิ่นก็ซ่อยครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ ก็ไปเบิกงบจากรัฐบาลของอิสราเอลอีกครึ่งหนึ่งนะครับ นายจ้างก็ออกครึ่งหนึ่งก็ โอ้ ประหยัดไปได้หลายเติบนะครับ นี่ครับ สำหรับคำพม่าคำนี้นะครับ แล้วก็สิเฮ็ดอีกพู้นครับ อีกคำนี้ออกไปนี่ ตรงข้ามกันอีก ปีหน้าว่าซั่นพี่น้อง ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ สิเฮ็ดอีกนะครับ สำหรับนายจ้างผมนะครับ นี่ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่ครับ อันนี้คำพม่านะครับผม ถามว่าฮ้อนบ่ฮ้อน เพราะว่านี่เป็นผ้ายางอ้อมทั้งเบิดนี่นะครับ พี่น้องนี่ ใส่ผ้ายางอ้อมเบิด แทบสิหายใจบ่ออกเลยครับ อยู่ในนี่ก็ประมาณ 43 44 องศาเซลเซียสนะครับ ฮ้อน แต่ว่าอยู่ทางนอกก็อุณหภูมิประมาณ 6 ถึง 4 4 ถึง 6 องศานะครับ ความหนาว หนาวนะครับ แต่ว่าอยู่ในนี่ฮ้อนพี่น้อง เอา คือเก่าละครับ เดี๋ยววันนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ก็สิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้นายจ้างก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ